ภาษาของนิพจน์ปกติกำหนดให้ซิกมาแทนเซตของจำนวนตัวอักษรของตัวอักษรที่ใช้ในภาษาปกติ ดูโจทย์ดีกว่า มึน เขาบอกว่ากำหนดให้เซตตัวอักษรเป็น 0 กับ 1 เนาะ นิพจน์ ปกติ R 0 R 1 ก็คือ 0 0 R 2 คือ 0 บวก 1 หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าเป็นดอกจัน หรือไม่ก็ 0 หรือไม่ก็ 1 แล้วก็เอา 2 ตัวมาเชื่อมกัน เอา 2 ตัวมาเชื่อมกัน เนาะ ซึ่งมันก็เป็นได้ทั้งเซตว่าง แล้วก็ 0 1 แล้วก็ 0 เจอ 0 เจอ 0 1 แล้วก็ 1 0 แล้วก็ 1 1 อย่างงี้ซ้ำไปเรื่อยๆเนาะ เขาให้เราเขียนย่อยอะค่ะ เหมือนเดิมเลยแจกแจง แต่ในข้อสอบไม่ได้ให้เขียนย่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็น มาแล้วนิดนึง มันให้จับคู่อะ เขาให้อย่างเงี้ยมา แล้วก็ถามว่ามันคู่กับอันนี้ไหมอะ นั่นแหละ ตาลายแน่ อ่ะ ต่อ เขาบอกว่า อันนี้แทนภาษาต้องมีสตริงย่อยปรากฏอยู่ 0 0 คือถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่มีดอกจันนะคะ แปลว่ามันยังไงในเซตนั้นอะ มันต้องมีอีตัวนี้อยู่ แน่ๆ ทุกตัวนะคะ ไอที่มันไม่มีดอกจันอะ ถ้าสมมุติเราเจอในข้อสอบ มันจะเป็นประโยชน์มากนะ คุณดูในข้อสอบว่าตัวไหนอะ ที่มันมี 0 0 ปรากฏอยู่อะ เนี่ย ในเนี้ย แสดงว่ามันก็คือสมาชิกของตัวนั้น เห็นปะ อันนี้มี 0 0 ทุกตัวเลย มี 0 0 ปรากฏอยู่ข้างใน สมมุตินะ สมมุติโจทย์ถามว่าโจทย์เนี้ย แล้วก็ให้มาว่าแบบมันเซตนี้กับเซตเนี้ย แล้วก็ถามว่าเซตไหนที่เกิดมาจากตัวนี้ คุณ การที่มันไม่มีดอกจันหมายความว่ามันต้องมี 0 0 ติดกันใช่ปะ แต่อันนี้คือมันไม่มีเลยอะ มันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว เก็ตปะ คุณก็จะตอบได้เลยว่าอันนี้ไม่ใช่ และอันนี้ก็จะใช่ทันที นึกออกไหม นั่นแหละประมาณนี้เนาะ อ่ะ ดูคร่าวๆ อันนี้ 0 เชื่อมกับ 1 0 แปลว่ามันเป็นช่องว่างเนาะ แล้วก็ ดอกจันแสดงว่ามันก็จะมี 0 กับสมาชิก 1 0 แล้วก็สมาชิก 0 0 สมาชิก 0 0 เกิดจากอะไร สมาชิก 0 0 เกิดจาก ตัวเชื่อมเนาะ เวลาที่เราคิดข้างในอะค่ะ เราจะเห็นว่า มันเป็นได้ทั้ง 0 ก็คือ 0 ตัวเดียวกับ 1 0 แล้วก็ 0 0 แล้วก็ 0 0 0 แล้วก็ 0 1 0 แล้วก็ 1 0 0 ลองดูนะ ถ้าคิด แบบ นี้ คุณจะเห็นว่า L ที่เป็นดอกจันอ่ะ มันก็จะจบที่ 0 1 แล้วก็ 1 1 แล้วก็ 0 0 เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ ก็คือตรงเนี้ยมันเกิดจาก0บวก1ส่วนตรงนี้ก็คือตรงนี้ และตรงนี้ก็คือตรงนี้ เราจะได้ว่า สมาชิกของ R4 ไม่ใช่ หมายถึง R3 เนาะ มันก็คือมีสมาชิกตามนี้ แทนประกอบสตริงประกอบด้วย 0 หรือ 1 ซ้ำกันได้ ความหมายคือ 0 กับ 0 1 มันก็จะแยกเป็น 0 1 ดอกจัน 0 1 ดอกจันบวก 0 บวก 1 มันก็คือตัวนี้ เกิดซ้ำ ก็คือมีสมาชิก 0 กับ 0 กับ 1 0 เนาะ เท่ากับว่ามันก็จะเป็น 0 0 ได้ 0 0 ได้หมายความว่าไง 0 0 ได้หมายความว่า 0 เจอ 0 ไง มันเลยเป็น 0 0 เก็ตปะ อ่าฮะ 0 เจอ 0 เจอ 0 เจอ 1 0 มันก็เลยเป็น 0 1 ตรงนี้เนาะ ซูมให้ดู นั่นแหละ ประมาณนี้ ดูตัวอย่าง ถ้าเขาบอกว่า R คือ 0 1 และให้หาเซตว่ามีอะไรบ้างแจกแจงออกมา มันก็มีแค่ 0 1 ถูกต้องปะ ถ้าสมมุติว่ายกกำลัง 3 ก็แสดงว่าคุณต้องเอา 0 1 มาเจอกับ 0 1 เจอกับ 0 1 3 ครั้ง มันก็จะเป็น 0 0 0 0 1 0 อย่างเงี้ย ก็ได้หมดอะ จะเจอให้ครบทุกตัว ประมาณนี้ ลองไปดู อันนี้คือให้ดูคร่าวๆอะ นะฮะ ประมาณนี้อะ